ทุกคนยังท่องมันไม่ถูกครับ วันที่สิบสี่ตุลาคืออะไร วันที่สิบห้าตุลาคืออะไรวันที่สิบหกตุลาคืออะไรเราถามเลย ไม่มีใครตอบถูกจริงๆผมบอกให้
ที่บอกไว้ไว้หมดเลย
แต่ผมมีเว็บไซต์ของเขาเราแต่เป็นสามเว็บ ไลฟ์ไลฟ์ ตั้งทีก็บอกแล้วทำไปนะ ยาว ให้คุณเว็บ ยาว นั่นเราเว็บหนึ่งหก นั่นเราเว็บหนึ่งหก นั่นเราเว็บสี่หก
เราด้วย
เจอแล้วหัวเราะเสียงโอเค
ทำตาใหม่ทำฟันใหม่ฮะ
ตาด้วย
นั่งจ้องไปนะไม่ไปไหนเลย
พี่เล็กโซดามะนาวสักแก้วไหม
นะ
อยากอยากโซดามะนาว
เฮ้ยเขาตา
อุ้ย เป็นไง
นัดกันที่อเมริกาไม่ได้เจอ
เธอน่ะหนีฉัน แหมฉันอยู่ที่หนึ่งเธอไปอีกที่หนึ่ง
แต่เสียงไม่เปลี่ยนรู้มึงจะไปเสียงไม่เปลี่ยน
ไปก่อน
ถ้ารู้ว่ามึง
เขาตามหลังกูไปก่อน
กู ก็หนีหมดอ่ะ
ก็ไปซานฟรานเราไป
ก็หัวแล้วเจ๊งไปแล้ว
เขาลงไปปั๊บเขาไปซานฟรานเลย เราไม่ได้ไปซานฟราน
แบบสบายดีนะ
ไปอเมริกาเนี่ยนะจะนั่งบ้าน
ฟาร์ม
มีอะไร
เขาก็ต้องไปฉีดที่เลยเขาแกก็ยังว่า เพื่อนบ้านก็ฉีดเราก็ฉีดก็มาบ้านเราอ่ะ ก็มาขึ้นต้นไม้ที่ตายเลยชอบคือมันไม่ขึ้นต้นบ้านนะก็เลยต้นไม้
กันยา
ที่ชอบต้นปีชอบต้นบางชอบเพราะมันอ่อนไง
เป็นข้าราชการ
ข้างหลังสามต้นเป็นกำลังงาน
แล้วพี่ชายตายเป็นไงบ้าง
มันตายเลย
โอ้ย
บ้านนะคือจะยก
กูต้องไหว้กูต้องไหว้
หน้ามึงอยู่ตะกี้
สมาติโดหน้ามันแข็งเลย
กูต้องไหว้มึงไหม กูต้องไหว้มึงไหม
ป๋อง ป๋อง จนเหมือนเดิมพี่ป๋อง
ไปเดินเข้าไปทักข้างในก่อนแล้วค่อยออกมา
มึงทักหน่อยดิป๋อง
นะ
ทักหน่อย
โสดแน่
ป๋องก็จนกว่าเดิมที่เสื้อมาหกเจ็ดปีที่แล้วมั้งเนี่ยตอนเจอ
หรือว่ามันเป็นสไตล์ของมัน
มีตัวเดียว
มีคล้ายๆอย่างนี้เดี๋ยว
เปล่าผมใส่
บ้านมีใครพี่
จอมบอกทำไมงาน
เฉว่า
เวลามันมาเลี้ยวเรา
นี่แบบเดียว
มันจะตัวเก่ามา
ความไม่พอกลัวคนนี้
เยอะพี่ป๋องก็หุ่นเปลี่ยนไงถึงได้ใส่ได้
ไม่ได้
จำได้ไหมที่เราเรียก
ที่หมดตีกัน
ปีนึงที่ใส่ตัวเดียว
ผมเปลี่ยนผม
เรียกนะก็เรียกน้องอย่างนี้นะน้องก็ไม่ ไม่แกล้งได้ยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนเปลี่ยนมีมี
ได้ได้
ยากเลย ไม่ต้องมาเรียกเพื่อนกันเลย
ไอ้น้อยไม่เห็นส่งมา
กูได้ยินด้วย
ไม่มีอะไร
อะไร
คณะคล้ายๆเนี่ยคณะแบบนี้ไม่เคยเปิดเลย
เออพี่
คณะที่แบบเต้นระบำ
ไอ้ดามึงมายืนกับกูนี่กูว่ากูยืนเท่ที่สุดแล้วนะวันเนี้ย
เออ เป็นเป็นการใช้สถานที่ที่น้อยที่สุดไงแอโรบิกอ่ะ
อืม
เสริญมาแล้วค่ะ
เสริญมาละ
เสริญ
แต่ของแจงใกล้กว่า
อุ้ยเสริญไม่ได้เจอนานมาก
มันพลาดมากมากมากต้องแบบ ผมไม่เจอตั้งแต่ไปนี่ไม่เคยเจอเลย
นะเท้าหายดีเลย
ใกล้ไงแล้วขับรถไปกลับ
อ้าวตามคำสั่ง
ลูกสาวมาด้วยเหรอคะ
ไม่ได้สั่งพี่แจงนี่เสริญหล่อดีว่ะมีเขาด้วย
เขาของดีอ่ะเนี่ย
เสริญวิเทศพงศ์
แล้วไผ่เต้มา ของไผ่เขาก็เราไปที่บ้านเขามี
แต่รอกลับบ้าน
เทศบาล
เสริญมันเอา เฮ้ยอย่างนี้กินไวน์แล้วเว้ยต้องกินไวน์แล้วเว้ย
ที่บ้านเขามีแบบ
โอ้ เสริญเบามาหก
ที่บ้านที่บ้านที่บ้านมาเราที่แล้วที่บ้านเสริญ
แล้วพี่ป้อมเขียนอะไรผมผมไลน์ไปพี่แจงเลย
ผมสาบานว่ามันไม่พอให้เรากินแน่นอนเลยนะ
หยอก
สาว สาวคงน่าดูเลย
โอ้โหสุดยอด
เยอะบ้านอยู่ซอยสี่สิบ
พี่ว่าไปไหน
ยังไม่ได้ไปเลย
เทศบาลนครเหนือ
พี่ลงที่ต้องมีแขก ต้องมีแขก
มันหลังสิบสี่มันก่อนสิบหกตุลาตุลาการเมือง เราอยู่ซอยสิบนะนี่
ขึ้นมาแล้วที่หนึ่งของ Google เลยแปลว่า
เข้าไปใน
เข้าไปใน เข้าไปซอยสองตรงตรงข้าม
ตั้งสมัยพี่ป้อมที่บอกว่าปีสี่เก้า
สี่หก
จ้างเขาทำเว็บเมื่อไหร่เว็บแม่งไม่เสร็จสักทีหมดไปสองแสนแล้วไอ้นี่เจอเราพี่ป้อมบอกไม่ให้ผมทำสถาบันเลยไม่เอาตังค์ เสือสีไม่ได้ทำแม่งเลย
สองหมื่นไม่ไม่สองแสน
กูก็เลยทำแม่งเลยอย่างชื่อนี้มาละ
มาแล้ว
ไม่รับนะ
ครับผม
มันมีสิบสี่
แจ้แจ้รุ่นที่
ตุลาสิบตุลาก็เว็บเราการเมืองไม่ยุ่งเลยก็สิบห้าตุลาเสียงกลางแม่งเลย ทุกวันนี้ยังอยู่เลยพี่พี่ไปพิมพ์คำว่าสิบห้าตุลาที่อยู่
แล้วมันมีใครเข้าไปแชร์ไลค์เลย
ไม่มีสมัยก่อนมีตอนนี้มันไม่มีใครเข้าก็เป็นเก่าๆที่เราแทบจะลบทิ้งไปแล้วแต่ยังอยู่เอาไว้ดูเล่นเออยังอยู่ ถ้าพิมพ์มันขึ้นบรรทัดที่หนึ่ง Google เลย
เออ
แล้วมันจะได้อะไรต่อไป ถ้าเราเอามันมาขายอย่างอื่นลูกค้าเข้าไปมันจะอยู่บรรทัดแรก
อันนี้กระโหลก
มันอยู่หน้าแรกบรรทัดแรกของ Google
ผมเข้าก็ไม่เหลือแล้ว
ที่ไหนแก
จะให้พูดกูไหมล่ะไม่ผม ไม่ผมก็กูไปเลยมั้ง
ขายอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้นึกเพราะที่มางานนี้ก็จะมาปรึกษาเรื่องนี้ว่าคุณจะทำอะไรดี
ขึ้น สิบห้าตุลา the day after
ก็ต้องเจ้าของ
แล้วก็แม่งไม่คนนั่นแหละชื่อโคตรดังเลย the day after ยาว
ชื่อยาวดีกว่าชื่อสั้น
ไปประเทศเปิดใหม่
งั้น
เพราะ
The day เติม S ได้ป่ะ
มันมันมันสร้างความรับลงรับลง
เฮ้ยมันมี The day before นะสิบสี่ตุลา
อ่ะก็ได้
เออสิบสี่ตุลา The day before สิบหกตุลา The day after
The day
แต่ของกู
before นี่
คนกลาง
คนไม่ไม่ต้องเดาเลยเพราะมันรู้ว่าพอ before แล้วหลังจากนั้นคืออะไรแต่ the day after นี่แม่งเออ
สิบหกตุลา มี
มันไอไอตัวที่อยู่ตรงกลางจะเป็นตัวแปรหรือเปล่า
เออมันมันไม่แปลมันอยู่ตรงกลางพอดีสิบห้าตุลา
แค่บอกเล่า
แล้วกูก็กลัวคนแย่ไปก่อนจะคอมสิบห้าตุลาคอมแล้วก็ลืม
เข้าไปกินได้
เพราะเมื่อก่อนพวกพี่รองพวกแจ้แล้วก็เข้าไปที่นะเมื่อก่อนมันชื่อบาซ่าแต่โอน
อ๋อ
สิบห้าตุลา
แล้วมันก็
ทุกวันไม่ได้สิบห้าตุลา
บาซ่าเดี๋ยวนี้แม่งเข้าไปก็ยังคุยกันติดคอมอยู่เมื่อก่อนเนี่ยคณะห้าปี ห้าปี ปีละยี่สิบห้าคน
ไอ้เรื่องมันหน่อยเดี๋ยวเขามาคืน
ห้าห้าปีร้อยยี่สิบห้าคนคณะไม่มี เดี๋ยวนี้ปีละร้อยคน
เอาไปเป็นที่ทำมีมอเตอร์ไซค์
โตขยายไป
เออน้องน้องไอ้แก้ววายที่เช็ค
ขยาย
นี่น้องเขยอยู่ข้างหลังนะเสียไอ้อะ น้องเขย
แล้วก็คนแก้ว
สามีน้องสาวแท้ๆเลย
ใช่
เจอทีไรแกก็ด่าผมทุกที
ใช่ใช่คุยว่า
เรื่องอะไร
คือว่าคณะคณะที่มีงานอะไร
งานอะไรงานอะไรไม่ทราบ
แต่ว่าครบเจ็ดสิบหกสิบปี
หกสิบปี
บ้านเดียวกัน
ครับ
ง่ายกว่า
หกสิบปีเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจัดไปเรื่อย
โอ้ยแก้ววายขอสองสองแก้วแล้วก็ทานขอทานแก้ววายเลยนะคนนี้ไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มากก็ได้
แม่งลืมหมดเลย
สั่งอะไรมาแม่งลืมเลย
ๆเอาอะไรพี่พี่
เพื่อนเพื่อนยังอยู่เลย
บอกเลยไปบอกว่าหาไม่ได้
จำได้ว่าตอนนั้นซื้อไปนะแล้วป้อมมามันเป็นนายกไงมันมันไม่มีโอกาส
ไม่ไม่ไม่
เสื้อ
หาตั้งนานแล้ว
สวยนะเสื้อสวยนะ
สีเทาแล้วก็มี
มีซาจุด
มี
มีไหมมีซาจุด
ซื้อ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 ข้างหน้า
ป้อมนายก
น้ำเงินแดง
ไม่ใช่สีเทา
มีสามสามสีสี่สี
เออมันมันมีหลายแบบแต่ว่า
น้ำเงินแดง
ปกสีขาว
ไม่เห็นเลย
ปกขาว
ไม่ใช่สีเทาทั้งตัวนะมีมีตรงนี้
สวย
แก้วแรก
รู้ไม่ได้มันก็มีหลังหน่อยนึง
ขาย
หลังหน่อยนึงขายสองร้อย
ไม่มีว่ะ
ไม่เห็นว่ะ
กินไม่เคย
ไม่เห็นไม่เห็น
ขายตอนทำตอนตอนไปจ่ายจ่ายตังค์เนี่ย มีเคาน์เตอร์หน้า
ไอ้นี่มีอันนึงที่มัน
ชอบใจสมรสพิลม
เมาเบรก
แต่ไม่ชอบใจลูก
เมาเบรกมัน เป็นท่านยังเมา
ไม่เคยเห็นสมภพนี่เขาเขา รถเข็นก็ยังมา นั่งรถเข็นยังมาเลย
มางั้นแหละประชาชนชั้นหนึ่งมันก็มี
เป็นทหารเรือเว้ย
เรือเรือเรือเราพูด
แต่บ้านอยู่ตรงข้ามกับพี่จ้อยสมัยเดิมผมนึกว่าทุกคนเชิญพี่จ้อยแล้ว
ไม่มีไอ้ไอ้ฝากเรา
เขากับแฟนไอ้เฟิร์นมันชื่ออะไรนะ
ใช่ไหม
ไอ้บอยชื่อจริงชื่อจริง
จนมากจะว่าไป
นะ
ไม่เสียจาก
รุ่นเนี่ยเหรอ เดี๋ยวโทรโทรโทรหาเองเดี๋ยวเขาบอก
คือเราเราไม่ได้ร่ำรวย
ผมก็ใจพี่ป๋อง
มันชื่อเล่นชื่อบอยอ่ะ
ฐานะการเงินด้วยตั้งแต่บ้านพี่ป๋องอยู่ในค่ายทหาร ผมเห็นผมประมาณออกตอนพี่ป๋องแบกไม้มาเข้าทหารเรือตอนนั้นเห็นตีกันปีนึง ผมรู้รถที่พี่ป๋องไม่ใช้เหี้ยเลยใช่ป่ะตอนพี่ป๋องมาลากไอ้ที่เจียวไปแลก
มันน้อยใจ
ไปแลกไปแลกลอตเตอรี่
บางทีอ่ะบางทีมีความที่น้อยใจไง
รถที่พี่กินน้ำมันเท่าไหร่เรารู้
น้อยใจ
รู้กันอยู่
สีไอ้สีไอ้สีแม่งงอน
แค่
ถ้ามันถ้ามันลงมาเต้น
เงียบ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 
คุยกันเป็นกลุ่มอ่ะ
ใช่เข้าใจอ่ะเข้าใจ
งอนหายไปเลย
แซวไปแซวมามันหายไปเลย
หายไปเลย
ต้องต้องเซ็ต
เป็นคนบ้า
มันแต่งงานกับไอ้ร้านอาหารข้างๆออฟฟิศเนี่ยไม่ใช่ออฟฟิศในซอยใช่ป่ะใช่ไหม
ปามคู่
เออมันมันจะจีบเจออะไรเลย แล้วก็มีแต่งเลยอะ
เที่ยวไปเนี่ย
แต่ถ้ามีโชคดี
นะ มันได้แต่ง
นั่นแหละผมเลิกเศร้า
คนได้เขียน
ถ้าถ้าซื้อทั้งแถว
ก็เออก็แต่งแล้วเป็นไง
ซื้อซื้อซื้อย่อย
ก็
มีรสชาติอ่ะ ทำไมแต่ก็มีรสชาติ
คุณอย่าไป
ทุกรส
อย่าเลยแต่งนี่เลย
นอนละพัก
มามาหลายอย่าง
บุหรี่พวกนี้นะ
มันเป็นบุหรี่ราคาสูงแต่ว่าเวลาขายสถานที่แบบนี้เออเวลาขายสถานที่มันราคา
องุ่นเปรี้ยว
เหมือนกองทิพย์บ้านเราไม่ซื้อหกสิบบาทแปดบาท
นอนละพักหัตถกรรม
อย่างนี้ใครจะลงรูป
อยู่ใกล้ๆเลย
บ้านเราซื้อหกสิบที่นู่นสิบเก้าสิบห้าบาท แฟนซี่แฟนซี่ ต่อให้ไม่ได้แต่ แอนตี้ กูอาจจะชอบมึง แต่ แอนตี้ ก็ถามวันเดือนปีเกิด ภาษาอังกฤษแบบนึง
ถ้าถามหาภาษาอังกฤษเลย
ไม่แวะเราก็โชว์เลยมีอะไรผมอธิบายผมเข้าใจได้ผมไม่รู้ว่าแต่ผมกำลังคิดว่าจะอธิบายให้คนอื่น
เชื่อไหมว่า
กูกูไม่ได้คุยมา
ก็คุยกับพี่จ๊อบ
ผมไปเดินไปใจรถสิบห้าไปได้ไกล
ผมอยากใช้คำว่าเรา
อื่นเลยไม่ยอมมา
เข้าใจมาตั้งแต่ผมปีหนึ่ง
เขาไม่รู้ว่า
รู้ว่าผมปีหนึ่งที่ผมปีห้า
มันมีที่แบบว่าที่สามารถแปลได้
เรา
ว่ามันเป็นอย่างนี้
เราแปลกันภาษาปุถุชน
ที่เรา
ชนที่พี่ป๋องปีห้าผมปีหนึ่งนะตอนนั้นนะพูดถึงปี
หน้า
สองห้าหนึ่งหก
เออ
สองห้าหนึ่งหกพี่ป๋องปีห้าผมปีหนึ่ง
อยู่จนได้เจอกัน
เดินที่นี้พี่
ถ้ามึงที่ได้อยู่อีกปีนึงได้เจอเจอไหม
สะพานหมด
ใช่ไหมผมไปบอกนู่น
ผมไม่ตาย
พี่ป๋องก็ยังมีเรื่องออนกับใครก็ไม่ได้เลย
มันไม่ได้
ไม่ตอนนั้นไม่
ไม่รู้เจ้านายคุณคือใคร
จะรอดไหมตอนนั้นยังไม่รู้เลย
แต่ว่ามันมีคลองวิ่งไปทาง
ทำไมคุณต้องเอาไอ้ไม้ตะบอง ใส่รถที่มาที่ทหารเรือ
ดูดิ
ตอนแรก
ไม่ค่อยเขาจะ
จำได้ไหมกูเป็นคนที่ไปเอาไม้ตะบองมา
ไปด้วยกันด้วยเปล่า
ไปเจอคลองใหญ่เจอคลองสมจิต
ไอ้ดาวไหนวะ
ตรงนี้ไปได้
ใช่ไหม
ไป
ตอนนี้มัน
เป็นสอหมดแล้ว
ไม่ความหมาย
ไปถึงไหน
มันตีใครได้ไอ้ไม้โหต้นตีนของ
มึงจะทักเซ็ต
คืออะไรวะมันก็เหมือนแบบว่ากองทัพที่แบบ
ไม่ ผมไม่แคร์เลย
มีอาวุธถ้า
มึงไม่ตังค์ทั้งนั้นคุยเรื่องมึง
นะ
แต่ผมก็รู้ว่าผมรู้แล้วนะ
เนี่ยไปถึง
พี่บอกไปเอาไม้เลย
ใช่ป่ะ
มันเตีย
ป้อมถามมา
มันไม่ได้เพื่อแบบว่าเออ
เราเด็กใครใครใครไปบ้าง
แต่ว่ามีใจที่ว่ากูจะมาตีกับมึงอ่ะ
ตกเราก็ไม่อยาก
แต่ไม่รู้เอาอะไรมาตีอ่ะกูมีมาแค่นี้
ถ้าว่ากูจะตีกับมึง
กูมีมาแค่นี้
อธิบาย
แต่พี่ป๋อง
เออ
มาให้
ใช่พี่จ๊อบ
แต่ไม่มีใคร
ไปงานศพไปงานศพ
บอกว่าจนกระทั่ง
ไปเพื่อเจอ
ใครรู้ว่าพี่ป๋องเป็นคนเอาไม้ผมมีผมคนเดียวที่รู้
ไม่ไม่ไม่ด่าเพราะว่าพี่ไปเอามาจากคนลงไม้
ใช่ไหมไม่ไม่ มันเสียใจแล้วมาแล้ว
พูดไม่ไม่เสียใจ
ป๋องไปเอามา
ไม่ได้ส่วนเราไป
พูดอะไรไม่ได้สักอย่าง
ไม่มีอะไรที่
เอาไม้เขาเอาไม้เรามาตีเรา พี่ป๋องรู้บอก เอาไม้มาให้เขาเอาไม้เรามาตีเราเพราะตอนนั้นพี่ป๋องจำได้ ปีไอ้ปีที่บอกว่า ไอ้ไอ้ไอ้สทรประกาศมาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยน้องเข้ามาเลยน้องเราจะปกป้องพวกคุณเอง พี่ป๋องไอ้ลูกเฮงซวยพี่ป๋องก็เสือเป็นทหารไอ้ลูกทหาร พี่บอกว่าเอาไม้ก้ามปูหรือไม้อะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นที่บอกจะเอามาให้ ก็รอที่ผมเอารถที่ไปขน ก็รอพี่ก็เอามาแค่นั้นพี่รู้จัก
ไม่ว่า
ไม่รู้ตอนนั้นตอนนั้นเริ่มขายแล้ว
แล้วพี่ป๋องก็ต้องรู้นะว่า พี่ป๋อง จะเอาไม้มาให้มึง แล้วพี่ก็เอามาให้ที่ว่า ไอ้เหี้ยไม้เหี้ยอะไรลากเดียวมีแต่ตายกับตายอ่ะไม่สู้ไอ้เหี้ยอะไรก็ได้อ่ะ ที่ตอนนั้นที่บอกว่า ตอนนั้น คนละโลกเลยตอนนั้น โดนจับมาแล้วไอ้ที่ไอ้ที่ ไอ้ที่ไอ้ที่หมายธรรมศาสตร์โดนจับมาแล้ว มันมีจะเหลือก็รอดก็พวกเราพวกเดียวแล้ว
ว่าตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งเขารู้สี่จบ
เพราะตอนที่ป๋องพ่อพี่ป๋องแม่